ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.1 นะคะ หลังจากที่เราได้ เรียนเกี่ยวกับ การแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรโดยวิธีการใช้กราฟนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัด 1.1 นี้นะคะคำชี้แจงก็คือ จากกราฟ ของระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ จงพิจารณาว่า แต่ละระบบสมการมีคำตอบหรือไม่ ในกรณีที่มีคำตอบเดียวให้ระบุคำตอบนั้นด้วยนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะเป็นระบบ สมการของ x บวก 2y แล้วก็ 2x ลบ 3y เท่ากับ 1 นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า กราฟนะคะมันมีจุดตัด 1 จุดนะคะ อยู่ที่จุด 2 1 นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะจากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนเนาะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากราฟมีจุดตัด 1 จุดเนี่ยระบบสมการจะมี 1 คำตอบนะคะ ก็คือ 3 แล้วก็ 4 นะคะ แล้วก็ กรณีที่2นะคะ ถ้ากราฟซ้อนทับกันนะคะ ระบบสมการจะมีคำตอบมากมาย กรณีที่3นะคะ ถ้ากราฟขนานกัน ระบบสมการจะไม่มีคำตอบเนาะ เราจะ นำทั้ง 3 กรณีนี้นะคะ กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 กรณีที่ 3 นะคะ มาพิจารณาแบบฝึกหัด 1.1 ของเรา เนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 นะคะ ระบบสมการนี้นะคะ ก็จะมี คำตอบอยู่ด้วยกัน 1 คำตอบ ก็คือพิกัด 2 1 นั่นเอง ก็คือ x เป็น 1 นะคะ y เป็น 2 เนาะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ สมการ x บวก y เท่ากับ 0 และ x ลบ 3 เท่ากับ 0 เนาะ อันนี้นะคะจะสังเกตว่าสมการนี้เนาะ ฝั่งด้านนี้นะคะไม่มีค่าไม่มีตัวแปร y แต่ว่า เราก็ถือว่ามันเป็นระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรอยู่นะคะ เพราะว่าอีกสมการหนึ่งก็จะมีทั้ง x และ y อยู่นะคะ ข้อนี้นะคะกราฟตัดกัน 1 จุดนะคะ อยู่ที่จุด 3 ลบ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะมี 1 คำตอบ คือ 3 ลบ 3 นะคะ พิกัด 3 ลบ 3 นะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 นะคะเป็น ข้อ 3 นะคะเป็นระบบสมการ 6x บวก 4y เท่ากับลบ 12 แล้วก็ 3y บวก 2x เท่ากับลบ 6 นะคะ จะเห็นว่า 2 อันนี้นะคะ กราฟมันทับกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าระบบสมการนี้นะคะ มีคำตอบมากมาย ข้อ 4 ค่ะ ระบบสมการ 2x บวก y บวก 5 เท่ากับ 0 และ 2x บวก y เท่ากับ 3 กราฟขนานกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคำตอบ ข้อที่ 5 นะคะ สมการ x บวก 2y เท่ากับ 4 และ y เท่ากับ x บวก 5 นะคะ กราฟตัดกัน 1 จุด ที่จุดลบ 2 3 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมี 1 คำตอบ ก็คือคำตอบเดียวนะคะ ก็คือจุดลบ 2 ลบ 2 3 นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 ระบบสมการ y บวก y เท่ากับ 2x ลบ 4 และ 2x ลบ y เท่ากับ 4 นะคะ อันนี้กราฟทับกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 1.1 ต่อไปนะคะที่เราจะเรียนจะเป็นการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรโดยใช้วิธีการแทนค่านะคะ